แม่ น่ารักจัง Hello, what's your name? Where you come from? Where you come from? This is a book. โอ้ตัดหญ้าพนักงานตัดหญ้าไหม เลิศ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 
ใช่จะให้พี่แดนเซอร์มาซ้อมใหญ่ค่ะ สวัสดีค่ะ
จอดละจอดละ
เดี๋ยว
จอดละจอดละ
เอาไปให้คุณได้
ครับ
คุณอันนั้นไปไว้
เรียบร้อยนะครับ บางส่วนนะครับ
เชียงดับ
เรามาทำอะไรนะ
เรามาทำความสะอาดห้องให้ไอ้น้องแดนเซอร์ครับ
แดนเซอร์จะเข้าวันไหนครับ
แดนเซอร์เข้า 27 ตอนเย็นครับ
27 ตอนเย็น
ใช่ครับผม
28 29 วันที่ 30 กับวันที่ 1 เราจะซ้อมใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับนี่ครับสถานที่ด้านหลังเลยครับ
ที่ไหน โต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 บอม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 
เราจะลงเวทีทั้งหมด 325 ห้องนะครับผม เวทีเต็มเดือนเลยเด้นี่
จังไดสิพ่อ
เอากสิพ่อตัวเดนเซอร์เขา3,000คุณไหม
เตี๋ย
ครับผม
ว้าวนี่นะครับ นี่คือ ห้อง ห้อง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  ห้องห้องห้องนี่นะครับ เรียบร้อย อะไรอ่ะ เพิ่นมาขายโลตเตอรี่จ้ะ ซื้อกันนะ ซื้อกันนะที่ไปต่อสู้กับ ฮะ อะไรนะพี่อะไรนะ
บีเอซื้อ103เลขบ้าน
มีครับ มีทุกตัวเลย
เพิ่งจะลงวันนี้เอง
นะ
มันอันน้องบี
อะไร
40กับมีพี่04กับมี
เอาเหรียญ2 ล้านไปให้เพิ่น4004ความบ่จ้า
เยทางเอ้ยไอ้ซื้อแล้ว103เนี่ยเลขบ้าน
อันนี้จะแก้
บีเอาสองใบได้บอกหรือว่าใบเดียวบี
โอ้ยอย่ามาถามหนู แล้วแต่เจ้า ดวงเจ้ากำลังมาซื้อรถ
บี400
นี่หยัง
400 บาท
ข้างบน 6
ใส่
วนมาเพิ่นนะ
เกี่ยวกันได้ล่ะ
เอาว่า12 ล้าน
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกันเลย เอา
เปลี่ยนเดี๋ยวเลยท้ายลูก
แล้วเดี๋ยวคอนเทนต์
มันเสีย
อ๋อศิลปินภาพยนตร์
เลขออกวันอย่างเย่ วันที่เท่าไหร่วันที่หนึ่ง ออกวันอย่างเย่
เดี๋ยวซ้ำนี้สักก่อนนะครับ ต่อเลยครับไปแล้วครับไปไปโบโบโบ
29ครับ ครับ
อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหน This is the toilet. ไปเลยเอาไป ไป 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 เข้าโกไปแล้วครับผม นี่เด้สายไฟอะไร ตุยเย่ตายค่าหนีเลย ว่าอันนี้อย่างก็ว่า
ตัดหญ้า
โอ้ บังคับบังคับบังคับเออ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 นี่
หน้าแหล่เด้อ
อย่างก็ว่า
หวังว่าให้แดนเซอร์เขาเจ้าอาบน้ำอยู่นี่เป็นฝักบัว
เออ
นั่นล่ะนะครับ ตามนั่นล่ะเขาจะได้งานต่อ สายไฟมันหลาย
<laughs>
10 คน20คนก็ว่าไป
เป็นจังไดอันว่าหันตัดหญ้าลองเบิ่งแล้ว
เมีย
เป็นตะคือบ่
บ่เมียเปียกพุ่นละคือละ
<laughs>
บ่คือดอก
อันบัดนี้เพิ่น
เป็นแดนเซอร์ก็เต้นบ่ถือคีย์เป็นหมอลำก็ร้องบ่ถือคีย์สรุปมาตัดหญ้าก็ยังบ่ถืออีกอยู่
อัน บัดนี้เพิ่นสิให้ลองเฮ็ดใหม่
เฮ็ดหยัง
ไปย่างไปนำกี่เมธาพุ่น
ย่างห้องน้ำ เราแต่เราคือ
เที่ยวกันหนาของน้ำแล้วเนี่ย ไปบีงแล้วเนี่ย
เออ มีเอามีฝั่งนู้นด้วยนี่ นี่ไงมีสองฝั่ง นี่ ต้องล้างให้หมดทั้งสองฝั่งเลย
ดีนะน้ำมันไหลอยู่
และสำหรับใครที่ไม่อยากใช้ห้องน้ำ และสำหรับใครที่ไม่อยากใช้ห้องน้ำเราก็มี
นี่ค่ะ
สระ นะคะสำหรับกลับไป
มีหนองสระน้ำเลย
กระโดดลงไปด้วย
น้องไปเอาไม้กวาดทางมะพร้าวช่วยหน่อยครับ
เปิดน้ำใส่นี่ล่ะ เปิดน้ำใส่นี่แล้วก็เอาน้ำ
เอาพูดถัง
ตั้งกับผมอ๋อเปิดน้ำใส่นี่
ก็ถัง
เอาไว้หมองพักน้ำ อะไรวะ ความสูงได้พอดี บางที
ได้พอดีเลยครับ
บางทีก๊อกมันต่ำกว่า
ว้าวพอดีเป๊ะเลย
โอเค ลองหามาอีกอันนึง
น้องปิดน้ำก๊อกนั่นนะก่อนนะครับปิดหรือยัง
นี่เลยสดเลย
อาเซียนร่วมใจอาเซียนเรามารวมใจ เรียบร้อยครับผม นี่แน่ น้ำไหลสะดวกสบาย ทำอะไรกันนะ
เคยเล่นกันไหม ที่เอาใส่น้ำแล้วมันก็จะแตกแปะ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 
มันก็จะเหมือนประทัดน้อย
ใช่
เป็นจั่งใดล่ะ เออเพิ่นเว้าอยู่เพิ่นบอกว่าการทำความสะอาดห้องน้ำในวัดในโรงเรียนเหมือนเป็นการ
มานะครับ
เรียกว่าขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปสิ่งที่สกปรกสิ่งที่โสโครกเพราะฉะนั้นเราทำแล้ว มันก็สิมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรา
มันเป็นห้าสิบแปดนะของน้ำนี้
<laughs> สิ่งที่ไม่ดีจะหายไปหนึ่งสองสามปุ๊บอุ้ย หายไปเลยอ่ะ
เสียแล้ว
ไม่เห็นแล้ว
เสียแล้ว
เอ้า
เสียได้ไปก่อนมู
นี่ครับน้องตอมอเรากำลัง
สวัสดีค่ะพี่ โอ้
แต่น้ำไหลดีอยู่นะ
น้ำไหลได้อยู่
เราเปิดไว้เลยจะได้แบบ
แต่ว่าต้องส่งไว้นะคะ
ใช่เราต้องตรงไว้
ต้องส่งไว้
เวิร์สตรง
บอส
ยอม
นี่จะเสร็จแล้วพอดีเลยเนี่ยห้องน้ำใช้ได้3ห้องพอดีพอดีกับทีมงานเท่า
ของที่ใช่ปะเลยครับ
มันมีห้องเดียวฟังทั้งหมด
ฉันมีค่า
โอ้ นี่บอกมองเงียวแดนเซอร์ยิ่ง
ในสายตา
ใช่บางอย่างในเส้นยิ่ง
เป็นโถโถนี่ป่ะครับ
แมนครับ บางอย่างในเส้นยิ่งเนาะ
เราจะมาไปดูที่ฉี่ของแดนเซอร์หญิงนะครับ นี่นะครับผม ผู้ชายเขาได้หนีนะครับผม
เออผู้หญิงเลย
ส่วนผู้หญิงนะครับนี่ครับมี2โถนะครับโถเดียว
เอาโถเดียว
โถเดียวครับนี่สำหรับแดนเซอร์หญิงนะครับ
<laughs> โอ้ย
แดนเซอร์หญิง
ในโซนยิ่งคือสิได้ร่างแบบนี้มันแบบไม่บอก
แบบไม่ครับแดนเซอร์หญิงจิบดีกัน
แบบไม่แบบสัตว์ ตอนนี้เขากำลังเปิดน้ำตรงไว้ น้องเสร็จหรือยัง
หนูขอล้างพื้นนิดนึงมันยังไม่สะอาด
โอเค
น้ำมันค่อยอ่ะ
ไปปิดฝั่งนู้นไว้ก็ได้
ดี ดี อุ๊ยมันจะโนนะนะ
no no ดีดีได้ได้7คำ
นะ ดี อุ๊ยบักข้อบอกค่ะ
ต้นบักข้อค่ะ แต่บ่มีหน่วย
เขาก็เอานั่นต้มไปบ่
น้องเกี้ยวไปทำอะไร
เอาตกน้ำไป
เขาเอาไปตรงอ๋อไม่แต่ตรงน้ำด้วยนี่
โอ
เริ่มจะตรงนะตรงนะ
เคครับผม
เออ
ขอโทษหลายๆครับเดือน
เอาแต่อันนั้นน่ะไปเอ้ยเอานี่ไว้นี่ละเอาไว้ให้เขาล่าง
โอเค
หมายถึงว่าเราเอาไว้ในห้องน้ำเลย หรือว่าเขาต้องได้เอาไปวะ ต้องถามพี่บีก่อนด้วย เสร็จหรือยังนอน
พอแล้วเหรอคะ
พอแล้ว
เรายังไม่ได้ข้างหน้าเลยอ่ะ
สำหรับผู้ใดอาบน้ำห้องสามห้องนี้บรรจุใจนะครับ หันมาทางพี่ครับ มองอาบน้ำอีกสี่ถังนะครับผม
ขั้นว่า อาบน้ำแบบรู้สึกแบบไม่ชอบแบบ ไหลย้อยลงมา เรามีแบบสระอโนดาตให้ด้วยนะครับสระอโนดาตไว้ให้กินนารีเหรียญน้ำนะครับผมนี่สระอโนดาตเท่า นี่ดูได้เลยสระอโนดาตตึ้งตึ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 ง
น้ำใสจริง
พอแล้วเหรอ เราไม่เปิดน้ำไว้เหรอคะ
ไม่ครับเขามาอีกหลายวันอยู่
ทางนู้นเปิดนะ
ปิดไว้เลย ไปกันไปกันไปกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พี่ปัดน้ำเอากลับไหม
เอากลับที่ล้างอ่ะเอากลับ แต่ว่าถังเอาไว้นี่ มันเกิดอะไรขึ้น
นู่น
ผู้ชายคือได้ยืนเบิง
บ้าติดผู้ชายด้วยนะ
ตี ผู้ชายติดอ่ะนะ
เออบักเกิกคือกันแน่น่ะไม่แต่บักเกิก กูเงิดไหล มารับผู้ชายเป็นบักเกิกเหมือนมารับผู้หญิงเป็นบักเกิกเหมือน
เอาก็พวกมันไม่ใส่
นี่นะครับ สำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างข้างฝั่งนี้ เรามาชมฝั่งนี้ดีกว่าเราเสร็จแล้ว
อ๋อค่ะ ต้องมาหนูที่เอาตัว
มอมมาก
เอาตัว
มอมมาก ว้าว
เราสาดน้ำก็ไปล้างเลย
แล้วก็ล้างไปเลยสิครับ
ถูนะ ไม่ถูธรรมดานะ
มันไม่สะอาดพอ
หมากับกัดกันพ่อหมา
คนตีกันแล้วมาแล้วมาได้เลย หมอลำไม่ได้ตั้งห้านเลยคนตีกันแล้ว เกิดเหตุทะเลาะวิวาทหมอลำบ่ทันได้ตั้งห้าน ทำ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  ขออนุญาตปิดคลิปไว้เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย